ไปเลยลูกไปไปไป ฮะอะไรมีคลิปนี่มีคลิปอยู่นี่ ไปเลยไปไป อย่าลืมนั่งเด้อไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไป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 เลยไปเลย ไปลูกไปไปไป นั่นทันแล้วนั่นทันแล้วนั่นเล็กทันแล้วไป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  ไปไปไป ไปลูกไปเลยแตะไปเลยแตะไปเลย ไปเลยไปเลยไม่เป็นไรมามาเร็วสาวน้อยเร็วเร็วเร็ว ไปเร็วเร็วเร็ว ไปไป ไป อ้าว อ้าวโอเคทีมพี่แบงค์ ทีมแบงค์ชนะใช่ไหม ชนะไหมเมื่อกี้นี่ ไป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 ให้ได้ได้ได้ ไปไปไป ต่อเลยลูกไม่เป็นไร ฮึบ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  ฮึบฮึบ ฮึบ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  ฮึบฮึบ ถูกไหมเมื่อกี้ถูกไหม ถูกไหมอ้าว นับรวมนะนับรวมนะ พี่สนามเล็กนี่ บุกบุกบุก เออ ไปแล้วแม่เล็ก ออกออก ยิงเลย